คู่ต่อไปเป็นการพบกันระหว่าง ทีมสมัยสายปาดพบกับ ทีมผู้ใหญ่อาร์ผลการเสี่ยงทีมสมัยสายปาดเป็นฝ่ายส่ง นักกีฬาลงสนาม
เอาละครับเปิดหัวไปในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดู
สองทีมพร้อม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับทีมงานสมัยสายป่านครับเสิร์ฟมาลูกนี้ครับ
พยายามได้แต้ม
พี่สิงห์เสิร์ฟสวดเด็ดไปครับลูกนี้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับสุบินเสิร์ฟมาเปิดได้ลูกนี้ยกมา ปาดนรกเปิดได้จะต่อยกมาสุบินพิชาสันแบ็กมาเลเซียเกี่ยวได้ ยกไปนี้สันแบ็กเกินไป
พยายามได้แต้ม
มา พี่ยาลูกนี้สันแบ็กมันเตี้ยไปครับพี่สิงห์ยกน้อยๆเลยนะฮะ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมากับพลิกเน็ตครับลูกนี้ครับสุบิน
สมัยสายป่าได้แต้ม หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองครับพี่สิงห์เสิร์ฟมาสุบินเปิดได้ต่อต่อดันยกมาอย่างนี้โอ้โหเกชาเตะไม่ข้ามครับ
สมัยสายป่าได้แต้ม
ยกไปแล้วครับเท่าเกชาครับ
สองเท่า
สองเท่าพี่สิงห์เสิร์ฟมาด้านหลังสุบินเปิดได้ต่อยกไปอย่างนี้พี่ชาสันแบ็กเกี่ยวเจ้าโอ้โหน้องต้นเกี่ยวไปถึงครับ
พยายามได้แต้ม สามสอง
ยังได้อีกหนึ่งแต้มครับเสิร์ฟมาเปิดได้ยกมาอย่างนี้พี่ชา โอ้โหพี่ยาครับหยอดครับนี้ครับ
สมัยสายป่าได้แต้ม
ถอยไปไกลก็หยอดครับ สวัสดีครับพี่เอนะครับแล้วก็ เสียใหญ่นะฮะ
สามเท่า
เสิร์ฟมาอย่างนี้เปิดได้ ยกมาพี่ชาสันแบ็กมาเลเซีย เรียบร้อย
เปลี่ยนเอาได้แต้ม
ป่าเวทนะครับมาอีกแล้วนะครับระยองยังมีเราในรอบแปดทีมนะครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับสุบิน เสิร์ฟมาสิงห์เปิดได้ยกมาอย่างนี้พี่ยอเจาะกระทืบหน้าได้ตักเอาเท้าเกอิชาสันแบ็กมาเลเซีย
พยายามได้แต้ม
โอ้โหผู้ใหญ่อาได้แต้มครับเคาะเบาๆแต่ได้ใจความครับลูกนี้ฮะ
ห้าสาม
ห้าต่อสามขึ้นนำมานะครับทีมงานผู้ใหญ่อาร์มเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเปิดได้จะต้นยกมาดีพี่ยาขึ้นเรามาเลย
สมัยสายป่าได้แต้ม
หนักหนักก็มีไม่ได้มีแต่เบาๆให้นะเด้อ โอ้โหขานอกอยู่นี้นะพี่โด่งนี่เดินไม่หยุดเลยฮะ ตาเยอะผมมันดูกัญชามาสี่มวนยังไม่รู้
สี่ห้า
สี่ต่อห้าพี่สิงห์สอบมาสุบินมาได้ต่อจันลอยไปดีมาเลเซีย
พยายามได้แต้ม
โอ้โหดูนี้ทีขวาไปเลยครับไม่ทันได้เกี่ยวฮะ ล่อไปที่ขาซ้ายของป๋าสิงห์ฮะ
หกสี่
โอ้ต่อสี่สุบินเสิร์ฟมาพี่สิงห์เปิดซ้ายน้องต้นลอยมานี้พี่ช้าพี่ยาโอ้โหมันต่ำจะต่อหล่นจ้า
สี่ สมัยสายป่านได้แต้ม
พี่ยาได้ปาดไปหน้าซ้ายโดนหัวจะต่อล้นข้ามมาลูกนี้ก็เสียทันทีครับ
ห้าหก
ห้าต่อหก สิงห์เสิร์ฟมาอย่างนี้เอ้า
พยายามได้แต้ม
จัดมาครับโอ้โห กินไม่พักนะ
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้าสุบินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายพี่ยาเปิดได้จะต้นยกโรยมาอย่างดีปาดตลก
พยายามได้แต้ม
โอ้ปาดแบบนี้ถ้าภาษาศัพท์สมัยก่อนเขาเรียกปาดสยามนะครับจากหนุ่ม สารคามนะฮะ
แปดห้า
แปดต่อห้าสุบินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายพี่ยาเปิดได้จะต้นโรยมาอย่างนี้ก็ปาดเปิด
สมัยสายป่านได้แต้ม
นึกว่าจะแรงครับลูกแรงเฉยตกใจยกขาผิดครับตรงนี้ครับสุบิน
หกแปด
หกต่อแปดผู้สิงห์เสิร์ฟมาหน้าซ้ายอย่าไปนะครับเจ้าต่อเยอะมาเลยมาเลเซีย
ผู้ใหญ่อาร์ได้แต้ม
โอ้โหอย่าไปที่ตัวยกนะครับมันรุนแรงนะไม่ได้กินไปแล้วครับเจ้าต่อจันนี่
เก้าหก
เก้าต่อหกสุบินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายพิชาเปิดได้เป็นสิงห์ยกแกโอ้โหแก้ไขไม่ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่อาร์ได้แต้ม
ว้า
สิบหก
สิบต่อหกเสิร์ฟมาโยมาสิงห์มาได้น้องต้นลอยมาอย่างนี้ปาดเหยียบกระทืบโอ้โหโดนตัวเกชาครับ
สมัยสายป่านได้แต้ม
มาลูกนี้เอาเอาลาวนมไปกระทุ้งไว้ออกครับ ทำอะไรไปถูกแล้วมาสูงเหลือเกิน
เจ็ดสิบ
เจ็ดต่อสิบมายังไงลูกนี้เปิดได้เกชาจะต่อยกนี้ขวางนี่ครับจอดเรียบร้อยครับ
ผู้ใหญ่อาร์ได้แต้ม
ลูกนี้หยอดหายไปฮะ
สิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดสุบินเสิร์ฟหยอดมาด้านหน้าพี่ยาเปิดได้ต้นโรยมาอย่างนี้ก็สลับปาดหายครับโอ้ยออกท้ายขอบไปนิดเดียวครับ
ผู้ใหญ่อาร์ได้แต้ม
น่าเสียดายเหลือเกินครับ เดินมาหยุดครับชุดสีแดงฮะ แอคอะไรไม่ทราบวะไอ้ตัวหน้าน่ะถุงเท้าแดงอ่ะ
สิบสองเจ็ด
โอ้ยขอบครับ จะมองกันอีกแล้วฮะ พอเสร็จแล้วก็ชวนไปเที่ยวคาราเกะผมนี่อดใจไม่ไหวยอดกันเลย
สมัยสายป่านได้แต้ม
สมัยสายปาดครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองพี่สิงห์เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดได้ยกมานี้กีชาสันแบ็กหายดิต้นต้นลอยกลับมา ปาดนรก
สมัยสปาร์ได้แต้ม
สมัยสายปาดครับทีนี้มาด้วยเกมปาดยิ่งตาสมัยเองนี่ปาดไม่ต้องฟังเลยฮะ
ครับเกม
ปาดขอบเตียงนี่ขนลุกสู้เลยนะฮะ
เก้าสิบสอง
เก้าถึงสองพี่สิงห์เปิดมาเปิดได้ ลอยมาเลเซีย ยังไง
คู่นี้เป็นคู่แรกเลยนะ
โอ้โหยาชาแนลครับ ช่อง YouTube ครับ
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้าสุบินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายครับยาชาแนลเปิดได้ลอยไปอย่างนี้ก็นรกไอ้โยโอ้โหปาดจัดตัวเลยครับ
ถูกคู่นะรอบแปดทีม
พื้นดีก็ปาดจัดสูงหน่อยไม่ต้องกดนะนี่ฉลาดครับเกมแบบนี้ครับ
สิบสิบสาม
สิบต่อสามเสิร์ฟมาสุบินมาได้ต่อจันลอยกดอย่างนี้ดิน้อง
ผู้ใหญ่อาร์มได้แต้ม
เกี่ยวดีใช่ไหมน้องต้นอย่างนี้เจอยาเลยฮะไอ้เจอพี่ชานี่เตะหักตบหน้าเน็ตเลยครับ
สายไปเกมเกม สิบสี่สิบ
สิบสี่ต่อสี่แต้มเดียวเกมสุบินเสิร์ฟตบหน้าพี่สิงห์มาไปด้านหลังน้องต้นลอยมาอย่างนี้ ยาชาแนลเคาะมาเปิดได้ ลอยมาเลยเสีย
สมัยสปาได้แต้ม
สมัยสายป่านได้แต้มออกครับพี่เดียไม่กดเลยฮะ
สิบเอ็ดสิบสี่
สิบเมตรต่อสิบสี่ลูกนี้เสิร์ฟโยงหลังมาสุบินเปิดได้ ลอยยกมาอย่างนี้มาเลยเสียเคาะไปเปิดได้สิง ต้นลอยไป ยอดยอดนะต่อเหรียญอย่าไปยอดนะต่อเหรียญมาเลเซีย
ห้าเกม
ไปยอดได้ยังไงก็มันเห็นน่ะ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
ไหนสายปาดไปนะครับเซตแรกนะครับ
ก็ถือว่าเปิดหัวตารางมาก็มันแล้วครับ เพลงปาดข้ามเขียวนะครับของยาชาแนลเจอกับเจชาจาก ผู้ใหญ่อาร์ฟสันแบ็กแล้วครับสันแบ็กแลกกับเขียว สามมิติครับ พี่โหนงนี่แกมีเสื้อทุกทีมนะครับแกเชียร์ใครแกก็ใส่เสื้อตัวนั้นได้ดูนะไม่ได้อยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาเถอะเชื่อผมอ่ะในรอบแปดเนี่ยแกเป็นทุกทีมแหละ <laughs> เออถ้าเล่นทีมไหนก็ใส่ทีมนั่น ถ้าพอใส่เสื้อก็จะแพ้กันเลยไปทอดออกทีมไปเชียร์อีกทีมนึง
หยอกว่าได้เด้ต้องใส่น้ำหนักนิดหน่อยเถอะป่ะ ปาดต้องใช้น้ำหนัก ก่อนเราเทว่าได้ดอกคันที่ลงไปแค่ไปหยอดพอ
เรายังมีเหมือนเดิมนะครับ
ต้องแลกต้องมีลูกแรก
เรา ยังมีอาหารตามสั่งนะครับ
แหมถ้าเราเตะแบบเราได้เตะ
มี ชุดย่างต่างๆนะครับแต่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราจะขายแค่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเพราะวันนี้พรุ่งนี้เป็นเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ระบบเก่าเขาที่เขาชนะมาคืน
ทางรัฐบาลให้ มีการงดขายนะครับในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ
แกแล้วก็ส่งให้เรางามๆ
ย้ำนะครับงดจำหน่ายนะครับงดจำหน่ายนะ
นักกีฬาลงสนาม
มา
เอาละครับมาในเซตที่สองกันต่อจะมาดูครับทีมงานสมัยสายปาด
ทีมผู้ใหญ่อาเป็นฝ่ายส่ง
สมัยสายปาดจะล็อกและให้มีเซตสามได้หรือเปล่าครับมาดูลูกเสิร์ฟของสุบินครับจากผู้ใหญ่อาร์มครับ
สองทีมพร้อม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ทีมงานผู้ใหญ่อาร์มสุบินเสิร์ฟมา อย่าชาแนลปาดอย่างนี้หยอดต่อ
สมัยสปาได้แต้ม
หมายต่อพอมึงเข่าเลขสี่เนี่ยมึงก็ไม่ค่อยเอาเหมือนกันนะหนาเน็ต
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์พี่สิงห์เสิร์ฟมาหน้าซ้ายเจ้าต่อยกซ้ายโรยขวาอย่างนี้ ชาแล้ว
สมัยสปาได้แต้ม
โอ้โห ดีชาครับลูกนี้เตะหักสวดเน็ตครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ว่ายังไงเจ้าลูกนี้ สิงห์เสิร์ฟอ้าวแตกไปดื้อๆครับสุบิน
สมัยสปาได้แต้ม
สุบินแตกไปดื้อๆเลยครับเป็นไงฮะ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์เสิร์ฟเปิด โรยมาอย่างนี้เคลียร์ โอ้โห
ผู้ใหญ่เอาได้แต้ม
ต่อนี่ยกหัวเสาเลยนะ ไม่ถามสังขารกูสักนิดนึงไอ้ห่า
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามก็สุบินเสิร์ฟเอ้ย
สมัยสปาได้แต้ม
สุบินครับเกมเสิร์ฟหายไปไหนครับแบบนี้ เอาใหม่ครับต้องล็อกครับ
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งพี่สิงห์เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดยกไปยี่เกอิทา เรียบร้อย สันแบ็กกดกดหน้าเน็ตอย่างนี้ฮะ มาเจอเขียวสามมิติมั่งครับ อย่างยาชาเดลครับ
สองสี่
สองต่อสี่สุบินเกมเสิร์ฟมานะครับเปิดได้สมัยยกมาอย่างนี้ยาชาแนวยอด
สมัยสปาได้แต้ม
แกแรงมาสิฉันก็ไม่แรงกับแกหรอกตาชาเอ้ยฉันก็เบาๆนี่แหละ
ห้าสอง
ห้าต่อสองนำอยู่สามแต้มปีสิงห์เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดต่อลอยมาอย่างนี้นรกนรก ใครไปขยับเลือดสูงหรือเปล่าวะ ทีแรกยังพอข้ามหลังๆไม่ข้ามรู้ไหม
หกสอง
หกต่อสองลูกนี้พี่สิงห์ล่อหน้าขวาอยู่โอ้โหตะต่อตั้งหลังเท้าแก้ไขมาแก้ไขมาสมัยสมัยสมัยลอยมาเยี่ยมเปิดเปิด ยังไงสมัยอย่าข้ามสมัยข้ามไม่ได้ <laughs>
แต้ม
สมัยเพิ่งจะสี่สิบเอ็ดเองนะจ๊ะไม่ได้ห้าสิบแล้วสมัย
สามหก
สามต่อผู้ใหญ่อาร์มเสิร์ฟมาจากนี้ปืนพี่สิงห์สมัยยกมา ยาโอ้โหปาดท้ายคอร์ดครับยาชาแนลฮะ
แต้ม
โอ้โหปาดอย่างนี้เหมือนเลือกจุดตายให้เจ้าต่อเลยครับอย่าเข้ามาข้างหน้านะเด้อ
เจ็ดสาม
เจ็ดต่อสามเสิร์ฟพี่สิงห์จีหน้าขวาอยู่ยกมาพี่ชาบอกจีได้จีไปโคเซ่กลับมาจีไปดิ
สี่ครับได้แต้ม
วันนี้ไม่ได้เอาตังค์มาสักสามบาท ฉันไม่มีตังค์นะมันต้องจีฉันหรอก มาเลยครับ ทีมงานสุพินนะโอ้โหวันนี้จะมาเอา
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับลูกนี้เสิร์ฟเปิดยาชาแนลสมัยยกไปอย่างนี้ไป มา
ห้าแปด
อ่าต่อไป ลูกนี้สุบินเสิร์ฟมาด้านหลังสมัยเปิดได้ ลอยเคี้ยวมาแล้วโอ้โหสุดยอดครับ
ได้แต้ม
นารีสวัสดีครับนารีสวัสดีครับ โอ้ ยาชาแนลครับสองก้อบอกเกมเดินมาในปาดไปด้านหลังขวาสุดเลยครับ
เก้าห้า สิบหก
สิบต่อหกครับพี่สิงห์เสิร์ฟมาสุบินเปิดได้ต่อจันโรยมาอย่างนี้พี่ชากดยกยก
พี่อาร์มได้แต้ม
สมัยเกี่ยวมาแต่ไม่อยู่ดิ้นไป
ทีมพี่อาร์มขอเวลานอก
ผู้ใหญ่อาร์ขอใช้ วันนี้ที่ ที เอ อาร์ ที ซี ก็ไม่ได้เอาคู่หูคู่ใจมาครับอย่างพี่พงษ์นะ ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ น่าสงสารแกนะออกไปไหนไม่ได้จะตายแล้วครับพี่พงษ์นะ
นักกีฬาลงสนาม
มาแช่งนี้ขายแล้ว หมายสายป่าจงไปอย่างนี้ปานเปิดตะกอลอยไว้ยังไง โอ้โห
พี่อาร์มได้แต้ม
กดหน้าเน็ตดีครับ โอ้โหเจ๊ครับวันนี้มาแต่งตัวมาเป็นสายข่าวนักกีฬาโดยตรงแล้วสวัสดีครับมาต้องชุดอย่างนี้นี่เก้าต่อสิบเสิร์ฟสุเบนหน้าซ้ายยาชาแนล
เก้าสิบ
อะไรครับยาชาแนลช็อตไปดื้อๆแบบนี้ไม่ได้ครับยาชาแนล โอ้ดีมาตลอดครับ เอาใหม่ฮะกลับสู่เกมครับ ขอใช้สิทธิ์เวลานอก
ทีมสมัยสายป่านขอเวลานอก
โอ้เกิดอะไรขึ้นกับยา
นักกีฬาลงสนาม
นักกีฬาลงสนามครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนำนะครับสุวินเสิร์ฟมาพี่สิงห์เปิดด้านหลังสมัยยกไปอย่างเดียวเอาไปเลย
สองทีมพร้อม
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟย้อนมาด้านเด็กเปิดได้พี่สิงห์กันที่หายแล้วยกขวาไปเลยดีใจอะไรดีใจอะไรโอ้โห
อาร์ได้แต้ม
ปาดออกครับยาชาแนล คุณซื้อทีม